สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊บจุ๊บ
อืม อยากออกลูกเวียนหัวตลอด โอ้ยมึงยิ่งยิ่งแก่ยิ่งยากแล้วมึงอะ ฮะ โอ้สุดสุด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ